สวัสดีครับ คลิปย่านเก่าเล่าอดีต สำหรับคลิปนี้มาเลาะแถวถนนตะนาวสี่แยกคอกวัวสี่กักเสาชิงช้านะครับ เริ่ม สตาร์ทกันตรง นี้เลยนะครับ ตรงแยกคอกวัวนะครับ ก็จะเป็นแยกตัดกันระหว่างตะนาวกับ ถนนราชดำเนินนะครับ ก็นี่ฮะตรงนี้คือคือสี่แยกคอกวัวแต่ก่อนก็จะเป็น ย่านลอตเตอรี่หรือว่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือจะ ชาวบ้านก็เรียกย่านหวยแหละนะครับ ตรงนี้ก็ ทุกวันนี้ก็ยัง เป็นแหล่งที่มีการซื้อขายลอตเตอรี่กันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เพราะแต่ก่อนนี้ก็จะเป็น กองฉลากอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ หลังจากมีการไหม้เผาไหม้กันเกิดขึ้นก็ย้ายไป ตรงฝั่งแถวสนามบินน้ำนี่นะ คือบรรยากาศก็ยังไม่ยุบนะครับ ยังแน่นอยู่นะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่จะมาจำหน่ายขายลอตเตอรี่นะครับ มี ราคานี้ถูกกว่าที่อื่นนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นราคาขายส่ง แต่ ฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปซื้อปลีก ก็จะได้ราคาถูก เนี่ยตรงนี้แหละนะครับถนน ตะนาวเดินเข้ามาเนี่ยตรงนี้ซอยนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ ขายลอตเตอรี่กัน นะฮะถึงแม้จะย้ายไป แถวที่ใหม่นะครับ สนามบินน้ำแต่ตรงนี้ก็ยัง มีมนต์ขลังอยู่นะครับ ในเรื่อง ขายลอตเตอรี่นะครับ ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือคือเป็น ช่วงเดินเข้าไปข้างในนะครับถนนตะนาว โดย ลอตเตอรี่นี่ก็ ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ คือใครที่เป็นคอหวยหรือว่า ยังไงนี่ก็สามารถมา ซื้อได้คนยังไม่เยอะแต่คนจะแน่นก็นู่นแหละ ช่วงวันที่สิบห้า สิบหกนะวันหวยออกนี่เต็มเลยแหละเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับบุญพเวท คนค่อนข้างจะเดินซื้อกัน หนาแน่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อวันสุดท้ายๆเพราะว่า นอกจากจะราคาถูกลงแล้วก็ยังมีเลด้วยนะครับ ขายแบบ ค่อนข้างที่จะแบบถูก อย่างสี่สิบ แปดสิบเหลือเจ็ดสิบประมาณเนี้ยเขาก็เคยมี ลดนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเป็นวันสุดท้ายวันที่ หวยจะออกคือวันที่สิบหกแหละนะครับ คนก็จะเต็มเนืองแน่นไปหมดมาลุ้น หวยลุ้นเลขกัน อันนี้ดู แนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ เก่าแก่กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับ ถนนสายอื่นๆนะครับ ก็คือ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็จะเป็นในแบบรุ่นเก่าก็คือมีแค่สองชั้น ตรงนี้ก็ ประมาณว่าคงจะอนุรักษ์กัน ไว้ละมั้งนะก็ไม่ค่อยได้มีการรีโนเวทอะไรกัน สักเท่าไหร่นะครับตรงนี้มาถึง ตรงนี้เขาเรียกตรอกสาเกนะครับตรงที่เห็นอยู่ไหวๆตรงนี้เนี่ยตรอกสาเกอยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะตรงนี้ที่มี คนจะข้ามไปตรอกสาเกนี่ทะลุโน่นเลยนะครับถนนอัสดาง หรือว่า ไป คลองหลอดนะครับแถวๆนี้แหละนะครับ ดูต่อกันนะครับมา ดูย่านเก่าแก่บนถนนตะนาว ตะนาวกันต่อ ทางด้านฝั่งซ้ายมือนี่วัดมหันนภาราม นะแอดมินไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ว่ารู้เลยว่าสวยงามเลยทีเดียวแหละสำหรับวัดนี้ ชะโงกดูอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เก็บภาพให้ มาดูตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์เก่าแก่ย่านนี้กันบ้างนะครับ นะอันนี้ถนน บุญสิริหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ดูมาตรงนี้ก็เส้นไอ้ถนนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับทะลุไปโน่นเลยนะครับอัสดาง เนี่ยอยากจะให้ดูบรรยากาศ เก่าแก่ของกทม กรุงเทพสมัยก่อนๆเนี่ยตึกก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย อันนี้มาตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อเสือในศาลเจ้าพ่อเสือนี่ ตั้งอยู่บริเวณถนนตะนาวนะครับนี่ฮะศาลเจ้าพ่อเสือ ขนาดขนาบข้างด้วยร้านอาหารอร่อยนะครับตรงนี้ศาลเจ้าพ่อเสือ ก็มาอยู่ในแอเรียเดียวกันกับถนนมหันนบใกล้ๆกับ เสาชิงช้านะครับดูกันต่อดูกันมาเรื่อยๆนิดนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็จะมี ร้านรวงร้านค้าขายของขายอาหารเนี่ย ตรงนี้ก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ก็เดิน ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับเดินถนนตะนาวกันต่อ ครับย่านนี้เนี่ย จะเป็นแหล่งนะครับมีโรงแรม เกสต์เฮาส์หรือว่าห้องเช่าเนี่ย ชาวต่างชาติก็มาอาศัยกัน เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยเนี่ยนะถนน ตรงเนี้ยตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นย่านการค้าที่คึกคักและเก่าแก่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตาม กาลเวลานะครับเนี่ยมาถนน แพร่งสรรพศาสตร์นะครับตรงนี้ก็เป็นแหล่งเกสต์เฮาส์เป็นโรงแรมนะครับนี่ฮะ แพร่งสรรพศาสตร์ เดินเข้ามา เข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างถนนตรงนี้ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณว่ามีโรงแรม เขาเรียกโรงแรมจิ้งหรีดหรือเปล่าโรงแรม แบบราคาถูกนะครับ ไอ้พวกที่แถวแถวคลองหลอดก็จะเดินมาตรงนี้แหละเนี่ยฮะตรงนี้ ก็มาดูแถวแถวนี้กัน เนี่ยจะเป็นพวก เกสต์เฮาส์บ้างโรงแรมบ้างที่ไม่แพงนะครับก็คือล้นมาจาก ข้าวสารเนี่ยก็จะเป็นแถวๆนี้แหละนะครับสำหรับให้ต่างชาติ ที่มาท่องเที่ยวแบบสไตล์ backpack เนี่ยมา พักมาเช่า นะ ต่างชาติเยอะเหมือนกันนะครับแต่แอดมินก็พยายามจะไม่ได้จะถ่าย สไตล์ของแอดมินก็คือไม่ได้ให้ติดกับนักท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะนะครับบางทีก็หลบๆ เพราะว่าในเรื่องของ คอนเทนต์ที่แอดมินทำอยู่นี่จะเป็นเรื่องของ อ่าไม่ได้เป็นเรื่องของสถานที่เก่าแก่นะครับ แต่ละ ย่านแต่ละย่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอามาดูกันต่อนะครับฉะนั้นก็ ถึงตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นทั้งข้างล่างเป็นร้านอาหารข้างบนเป็นที่พักอะไรเนี่ยเขาก็จะนิยมกัน นะเดินมาไม่ถึงไม่ถึงสุดนะครับก็ย้อนกลับ นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยถนนโรงแรมที่ เคยเกริ่นนะครับแถวแถวพวกที่มาเที่ยวคลองหลอดผีขนุนผีมะขามเนี่ยก็จะมา โรงแรมชั่วคราวแถวๆนี้แหละนะครับ อันนี้ก็ มาถึงถนนตะนาว เหมือนเดิมนะครับอาหารการร้านอาหาร ช่วงนี้คนก็มา แน่นอยู่พอสมควรแหละนะครับตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะ ใกล้เที่ยงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ ลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเต็ม นะนะเลาะมาเรื่อยๆ ดูบรรยากาศขายของขายอาหารกันบ้างช่วง แพร่งสรรพศาสตร์มาถึงตรง ตรงนี้ถึงถึงไหนกันเดี๋ยวแอดมินขอดูก่อนแต่ที่แน่ๆถนนตรงนี้ก็เขาเรียกถนนตะนาวอยู่แล้วนะครับ ย่าน เก่าแก่นะครับตรงนี้ ตามตรอกซอกซอยก็ค่อนข้างที่จะ มีร้านอาหารกันขายของกันนะครับตรงนี้เนี่ยไปดูตึกแถว อาคารพาณิชย์โบราณด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ถนนแพร่งนรานะครับก็ เหมือนเดิมนะครับขนานกันกับแพร่งสรรพศาสตร์เมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ แนวโบราณ ก็สถาปัตยกรรมแบบเดิมๆนะครับก็ สวยงามไปอีกแบบนะครับตรงนี้ ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ทะลุนู่นแหละคลองหลอดนั่นแหละถนนอัสดางนะครับ ดูตึกแถวเก่าแก่ก็ ผ่านมาตรงนี้มาถนนแพร่งภูธรนะครับ ตรงนี้ ก็ย้อนกลับมาเมนนะครับ ถนนเมนตะนาว อันนั้นตรงนั้นร้านข้าวเหนียวกอพานิช เจ้าดังเจ้าอร่อยนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อยู่ถนนตะนาวแถว ตรงข้ามกับ ปากถนนแพร่งภูธรนะครับโผล่มาก็เจอเลยนะครับกอพาณิชย์ ข้าวเหนียวเจ้าดังเจ้าอร่อย รับชมกันต่อนะครับ ย่านถนนตะนาวนะครับ ตรงนี้ก็ถึงสี่กัก เสาชิงช้านะครับ ก็ขอจบคลิปตรงบริเวณ ตรงนี้เลยนะครับ สี่กักเสาชิงช้าครับ คลิป ย่านเก่าเล่าอดีต ย่านถนนตะนาว เริ่มสี่แยกคอกวัวถึงสี่กักเสาชิงช้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำคัญที่สุดครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ